ราคา SHIBA INU จะไปต่อได้หรือไม่นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยกันนะครับ ที่ชื่อว่า Golden Pocket เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มุนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของราคาชิบะสั้นๆนะครับ เป็นเรื่องของเชิงเทคนิคนะครับ ที่เราใช้เครื่องมือเขาเรียกว่า Golden Pocket นะครับ คือแนวต้านนั่นแหละที่เคยทำเอาไว้ ที่ชิบะเคยทำเอาไว้นะครับ ได้ในช่วงหลังที่จะราคามันลงมานะครับ เขาบอกว่าราคา SHIBA INU เนี่ยจะไปเท่าไหร่นะครับ จะไปเท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องดูแนวต้านต่างๆนะครับ แต่เอาละขณะนี้สิ่งที่น่าเสี่ยงนะครับ คือราคา Ethereum กับ Bitcoin เนี่ยโดนเทขายอย่างมากเลย ทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีถูกทดสอบ โดยเฉพาะเหรียญชิบะนะครับ ก็มีเส้น Golden Pocket เนี่ยทดสอบแนวรับของมันเหมือนกัน ซึ่งแนวรับตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าราคาของมันอยู่ที่ 0.04 ตัว 2,450 ดอลลาร์ จะเป็นแนวรับและเป็นจุดที่สำคัญ ถ้ามันลงต่ำกว่านี้ และลงต่ำกว่านี้นานนะครับ หมายถึงว่าไอตัวแท่งเทียนเนี่ยเป็นรูปไส้เทียนนะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันลงไป 2,450 นะ ราคาต่ำกว่านั้น โดยที่เป็นตัวเทียนเต็มๆเนี่ย ก็อาจจะส่งเสริมให้การทำลายราคานะครับของ SHIBA INU เนี่ยมันมากกว่านี้ ซึ่งเราได้บอกหลายคลิปไปแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยแนวรับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ ที่ 04 ตัวอ่ะเราวัดแค่ตรงนี้นะครับ แต่ Golden Packet เนี่ยหรือ Pocket นะ ผมชอบเรียก Packet Golden Pocket เนี่ยเขาบอกว่าในกรณีที่ถ้าในรอบนี้นะครับชิบะเนี่ยมันสามารถไปทดสอบแนวต้านได้ คือตัวไส้เทียนไอตัวแท่งเทียนทั้งหมดนะไปทดสอบแนวต้านเหล่านี้ได้ ราคาชิบะมันก็จะสูงขึ้นไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้น เขาบอกว่าชิบะเนี่ยแนวต้านที่สำคัญในรอบนี้ที่อาจจะไปได้คือ 3,331 ดอลลาร์ที่04ตัว ถ้าเกิดตัว เทียนนะครับสามารถพุ่งไปแนวทดสอบตรงนี้ได้ ชิบะจะไปต่อได้ถึง 3,844 ดอลลาร์ที่04ตัว และสุดท้ายนะครับถ้าเกิดมันทะลุไปได้จริงๆที่ 3,844 ดอลลาร์เนี่ยที่04ตัว มันจะสามารถ ไปวัดทดสอบที่ได้ที่ 6,000 และเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกนะครับใน กราฟนะครับแล้วการวิเคราะห์เชิงเทคนิคว่า ชิบะนะ มันจะระเบิดราคาจนทำ all time high ได้หรือไม่ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ความแข็งแกร่งของ Bitcoin กับ Ethereum แล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้อยู่ในสภาวะสงคราม ทุกคน อยากเอาเหรียญเข้ามาใครรวยหน่อยนะครับเอาเหรียญเข้ามาแล้วก็ เทออกไป ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับว่า Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย ยังคงแรงเหวี่ยงที่สำคัญได้หรือเปล่า ผมต้องบอกนะว่าแรงเหวี่ยงที่สำคัญหมายความว่า สมมติว่า Bitcoin ขึ้นไปรอบนี้ถึง 55,000 57,000 58,000 อ่ะสมมติ มันต้องมีการแรงเหวี่ยงนะครับลงมาสมมติ 58,000 ลงมา 55,000 เราขึ้นไป 58,000 ทำได้อย่างนี้เสมอ เขาเรียกว่ามีแรงเหวี่ยง แต่ถ้าเกิด Bitcoin ทำแบบ ครั้งที่ผ่านมานะครับขึ้นมา 48,000 แล้วลงมา 47,000 แล้วก็นิ่งเลยแบบไซด์เวย์ครับ 46 47 46 47 ถ้าอย่างเงี้ยผมถือว่าไม่รอด ไม่รอดแน่นะครับเนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่าการเล่นพวกนี้ คือตั้งใจที่จะ เล่นเพื่อประคองราคาไม่ได้ทำกำไร และถ้าเกิดเหรียญใหญ่ไม่มีการทำกำไรตลอดนะครับคือปล่อยให้มันขึ้นไปตรงนั้นเราไม่มีการทำกำไรตลอด SHIBA INU เนี่ย จะอยู่ในบททดสอบ ที่เป็น Golden Pocket เนี่ยยากนะครับบททดสอบที่ 3,000 เนี่ย ยากมากๆ เพราะว่าแรงมันไม่มี มันเป็นเหรียญมีมธรรมดานะครับที่มันยังเป็นการเก็งกำไรอยู่ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่ไม่มีโปรเจกต์รวมถึงเหรียญอะไรที่โปรเจกต์ไม่ได้ตรงกับเทรนด์ณการลงทุนตอนนี้ ลำบาก ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ SHIBA INU จะไปต่อได้หรือไม่ที่ 0.04 ตัว 3,000 ถ้าเหนือกว่าเส้นนี้ได้กด 1 นะครับ แต่ถ้าเกิดไปไม่ได้กด 2 แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ เราก็มีช่องทางการติดต่อใน LINE กลุ่ม นะครับ ชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้ นะ ก็ เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ใครสนใจนะครับในการลงทุนก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ เดี๋ยวผม ส่งลิงก์กับ QR code ให้ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับของเหรียญนี้คืออุปทาน มีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% ราคาอยู่ที่
แจกฟรีเหรียญ Starnet จำนวน
0.04 ตัว
2,565 เหรียญ เพียงสมัครสมาชิก
3,000 อีกแล้ว
MyStar สนใจติดต่อที่ Line @starnet.city หรือสแกน
ใครสนใจในการลงทุนก็สามารถ ทุนได้
QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ
แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ตัดสินใจในการลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ และผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ